ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ ไม่อยากจะทนกับเรื่องราวราวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะซื้อจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณช่างรู้คู่บ้าน
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการช่างรู้คู่บ้านรายการดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับก็วันนี้พบกับผมสัญชัย ขนานอีก1ชั่วโมงนะครับในรายการช่างรู้คู่บ้านทาง MCOT1 นะครับหรือว่าจะเป็นทาง MVTV Star Channel นะครับท่านที่ติดตามชมนะครับช่วงแรกแบบนี้เรามีช่วงของรอบบ้านวาไรตี้มาท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแต่ท่านติดตามรายการเราแล้วจะดูทางไหนได้บ้างนี่เลยครับเว็บไซต์ของเราที่ www.googai.net นะครับ googai.net นะครับกับเว็บไซต์แล้วก็คำตอบคำถามต่างๆที่ท่านส่งกันเข้ามาก็จะไปดูกันในช่วงของรู้คู่บ้านนะครับแต่ช่วงที่2เราก็ยังมีกับช่วงที่2กับ รู้รอบก่อสร้างทั้งหมดเรามี3ช่วงใน1ชั่วโมงนะครับแต่ว่าท่านที่ติดตามแล้วมีคำถามแล้วไม่รู้จะถามช่วงไหนครับ เว็บไซต์ของเราที่ www.googai.net googai.net นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่ท่านสามารถฝากคำถามต่างๆได้นะครับรวมทั้งกดไลค์กันในแฟนเพจที่ www.facebook.com/googairuu googairu นะครับกูไกรู้ก็จะเป็น Facebook หรือว่าเป็นช่องทางที่ท่านสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ตลอดนะครับในเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับสำหรับช่วงแรกนี้นะครับกับช่วงของรอบบ้านวาไรตี้วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว หัวหินกันนะครับหลายคนไปเที่ยวหัวหินไปเดินตลาดตอนกลางคืนบางคนเดินแล้วก็ไม่เจอนะครับเพราะเดินผ่านนะครับหรือเดินไม่ถึงนะครับแต่ถ้าเกิดท่านเดินเข้าไปตรงกลางๆท่านจะมีมุมเข้าไปอีกมุมหนึ่งที่เป็นสถานที่เดินนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกมีการโชว์อะไรต่างๆอยู่นะครับประดับประดาให้ดูนะครับในข้างในนั้นเราเรียกว่าฉัตรศิลานะครับแต่ในนั้นมีบรรยากาศอะไรบ้างลองไปติดตามชมครับผมถ่าย บรรยากาศของการวางเอาของเก่ามาต่างๆมาโชว์กันในฉัตรศิลานะครับลองไปดูครับว่าเขามีโชว์อะไรไว้ให้ท่านผู้ชมเข้าไปแล้วได้เป็นความรู้กันบ้างนะครับก็ไปติดตามกันนะครับก็ไปดูภาพบรรยากาศที่ฉัตรศิลากันครับ เป็นไงครับแหมสกู๊ปดีๆที่ฉัตรศิลานั้นนะครับเราก็ นำเสนอท่านผู้ชมไปนะครับต้องบอกว่าเป็นภาพที่ ถ่ายมานะครับแล้วก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสบายๆนะครับผมว่า หลายท่านติดตามแล้วเผื่ออยากรู้อยากไปดูลองติดตามไปดูกันได้ที่ ฉัตรศิลานะครับเข้าไปในตลาดหัวหินแล้วเดินเข้าไปกลางๆนะครับก็จะมีทางเข้าที่ฉัตรศิลานะครับก็จะมีทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้นะครับต่างๆมีมากมายอยู่ที่นี่นะครับท่านที่ลองไปแล้วก็ลองแวะไปดูได้นะครับที่ตลาดตอนกลางคืนหัวหินนะครับส่วนท่านที่เป็น ผู้เจ้าของสินค้าแหมต้องบอกเป็นเจ้าของสินค้าและอยากจะเป็นผู้สนับสนุนเราแบบที่เราโชว์อยู่ตรงนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะ ติดต่อเราได้ที่ 0863456948 หรือ 0898889664 นะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนที่ให้การสนับสนุนรายการเรามาอย่างต่อเนื่องที่ทำให้เราอยู่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปตทแท้งนะครับสีนิปปอนเพนท์แพทเทิร์นคอนกรีตท่อตาช้างนะครับมิสเตอร์เพนเสือมอต้านะครับปูนก่อปูนฉาบสำเร็จรูปและก็ผลิตภัณฑ์อะคริลิกกันรั่วกันซึมจากซิต้านะครับแต่ว่าช่วงนี้เราไปขอบคุณเขาอย่างเป็นทางการกันสักครู่หนึ่งก่อนที่จะไปพบกับช่วงที่2กับช่วงของรู้รอบก่อสร้างครับ